สวัสดีค่ะเด็กๆมาเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกุ๊กไก่คนเดิมค่ะนักเรียนค่ะในคลิปนี้นะคะคุณครูจะขอสอนต่อจากคลิปเมื่อเช้าเลยค่ะคลิปเมื่อเช้าเราได้ทำแบบฝึกหัดไปนะคะในใบนี้ใช่ไหมคะถึงข้อที่18แล้วใช่ไหมคะมีใครทำยังมีใครทำตามความคุณครูแล้วเสร็จบ้างคะนักเรียนเก่งมากเลยนะคะนักเรียนค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันอธิบายเป็นข้อๆให้นักเรียนได้ฟังด้วยนะคะและนักเรียนก็เขียนตามคุณครูได้เลยค่ะนักเรียนจะได้เก็บไว้อ่านได้นะคะนักเรียนขาก่อนอื่นเลยคุณครูขออนุญาตนะคะพูดถึงเรื่องพืชนิดนึงค่ะนักเรียนขาพืชนะคะมีการสร้างอาหารที่ใบใช่ไหมคะ ส่วนประกอบของพืชก่อนนะคะส่วนประกอบของพืชก็จะมีรากลำต้นใบดอกผลและเมล็ดใช่ไหมคะแต่ละส่วนทำหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะแต่ทำงานกันอย่างมีความสัมพันธ์กันค่ะรากก็ทำหน้าที่ในการดูดน้ำค่ะส่งไปให้ลำต้นค่ะลำต้นก็จะลำเลียงน้ำและธาตุอาหารที่รากนั้นดูดขึ้นมานะคะแล้วก็ผ่านท่อลำเลียงน้ำค่ะไปให้กิ่งก้านนะคะของพืชต่อไปค่ะไปให้ผลให้ใบนะคะนักเรียนค่ะคุณครูจะพูดเสริมให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนได้จำนะคะลูกหน้าที่ของใบทำหน้าที่การคายน้ำหายใจสร้างอาหารถูกไหมคะแล้วพืชค่ะมีการสร้างอาหารอยู่ที่ใบเราเลยนิยมมักเรียกห้องครัวนะคะเปรียบเสมือนเหมือนใบไม้ของพืชค่ะเพราะเขาทำไมคะสร้างอาหารนั่นเองค่ะเราเรียกขบวนการสร้างอาหารของพืชนะคะว่าขบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะอาหารที่พืชสร้างได้คือน้ำตาลกลูโคสค่ะและซึ่งจะถูกลำเลียงไปสะสมอยู่ส่วนต่างๆนะคะของพืชในรูปแบบแป้งนั่นเองค่ะนักเรียนคะพืชนะคะเขาจะมีการกำจัดน้ำเมื่อมีน้ำอยู่ในลำต้นมากค่ะเขาก็จะกำจัดออกมาทางปากใบค่ะนะคะในรูปแบบของการคายน้ำของพืชค่ะเราจะพบได้ว่าพืชบกพบปากใบอยู่ด้านล่างของใบพืชปริ่มน้ำค่ะนะคะปากใบจะอยู่ด้านบนของใบไม้นะคะและส่วนพืชอะไรคะพืชที่อยู่พืชจมน้ำนะคะคือจะไม่มีปากใบนะคะเด็กๆคะนักเรียนเด็กๆยังพอนึกออกที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดข้อที่19กันเลยค่ะเรามาดูกันค่ะเด็กๆการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารในลำต้นของพืชค่ะมีทิศทางการลำเลียงจากส่วนใดไปส่วนใดคะ จากส่วนใดไปส่วนใดคะ มีทิศทางการลำเลียงจากไหนก่อนเลยครูต้องมีจากรากนำอะไรคะดูดน้ำและแร่ธาตุถูกไหมคะส่งไปให้ลำต้นลำต้นค่ะก็มีท่อลำเลียงน้ำค่ะลำเลียงน้ำและธาตุอาหารส่งไปให้กิ่งค่ะแล้วก็ไปให้ก้านนะคะแล้วก็ส่งไปให้ใบนะคะในการเอาไว้ในการสร้างอาหารนั่นเองค่ะ นะคะมาดูเฉลยกันคือรากลำต้นกิ่งก้านแล้วก็ใบค่ะมีใครตอบถูกไหมคะเก่งมากถ้าใครตอบไม่ถูกนะคะลบและเขียนให้ถูกต้องค่ะส่วนคนที่ยังไม่ตอบนักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยค่ะต่อมาส่วนประกอบของเกสรเพศผู้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะส่วนประกอบของเกสรเพศผู้ก็จะประกอบไปด้วยอะไรมีใครตอบยัง เอ่ยก็จะมีอะไรคะมีอับเรนูนะคะส่วนประกอบของเกสรเพศผู้ก็มีอับเรนูค่ะมีอะไรคะก้านเกสรเพศผู้และก้านชูอับเรนูนั่นเองค่ะ นะคะก็จะมีอับเรนูก้านเกสรเพศผู้หรือก้านชูอับเรนูค่ะนักเรียนเขียนลงไปได้เลยค่ะต่อมาในข้อ 21 แล้วค่ะขณะที่พืชมีการสังเคราะห์ด้วยแสงมนุษย์และสัตว์ได้อะไรจากพืชคะ มนุษย์และสัตว์ได้อะไรได้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนั่นเองค่ะในขณะที่พืชนะคะสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะพืชก็จะคายแก๊สคาร์บอนไดขอโทษค่ะพืชก็จะคายแก๊สออกซิเจนออกมาค่ะให้มนุษย์และสัตว์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆค่ะใช้ในการหายใจนั่นเองค่ะ แก๊สออกซิเจนนะคะเราจะได้แก๊สออกซิเจนในการหายใจค่ะต่อมาค่ะขบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชสีเขียวต้องประกอบไปด้วยอะไรคะ คุณครูได้พูดไปแล้วนะคะในคลิปนะคะที่แล้วนะคะที่คุณครูทบทวนให้นะคะขบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชสีเขียวจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยองค์ประกอบอะไรบ้างคะต้องอาศัยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต้องอาศัยน้ำแล้วก็อาศัยแสงสว่างนั่นเองค่ะมีใครตอบถูกไหมเอ่ยเก่งมากค่ะก็ต้องอาศัยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อาศัยน้ำและแสงสว่างอาศัย3องค์ประกอบนี้ค่ะรวมกันนะคะเราจะเกิดขบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชสีเขียวนั่นเองค่ะต่อมาค่ะข้อที่23แล้วค่ะสารอาหารที่พืชได้จากขบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงอันดับแรกคือ น้ำตาลกลูโคสนั่นเองค่ะ น้ำตาลกลูโคสนั่นเองนะคะ ตอบหรือยังตอบถูกไหมใครตอบถูกเก่งมากนะคะต่อมาขิงเผือกคือส่วนใดของพืชที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารคะ ส่วนไหนรากเริ่มต้น ส่วนที่เป็นลำต้นนั่นเองค่ะขิงเผือกนะคะมันฝรั่งแห้วมังแก้วนะคะพวกนี้นะคะ คือส่วนที่สะสมอาหารนะคะคือส่วนที่เป็นลำต้นนั่นเองค่ะแต่เขาอาศัยนั้นอยู่ใต้ดินนะคะเด็กๆนะคะเขียนทันไหมเอ่ยถ้าเขียนไม่ทันกดหยุด stop ค่ะแล้วเขียนนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกันในคลิป ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันในสไลด์ต่อไปต่อค่ะ นักเรียนขาเรามาเรียนกันต่อเลยนะคะ นักเรียนขาในสไลด์นี้แล้วก็ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะก็ได้ทำมาในรูปแบบให้นักเรียนในรูปแบบการตอบคำถาม ให้นักเรียนตอบคำถามคุณครูนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ และก็ทบทวนความจำนักเรียนด้วยค่ะ ว่านักเรียนตอบถูกไหมนักเรียนคนไหนที่อยากจดนะคะ ก็สามารถจดลงได้เลยนะคะ ใส่เศษกระดาษ ใส่สมุดวิทยาศาสตร์วอแหวนของเราก็ได้นะคะ จดเอาไว้เพื่ออ่านทบทวนนะคะ เด็กๆค่ะแต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่สะดวกจดไม่เป็นไรค่ะ ฟังคุณครูและจำให้ขึ้นใจนะคะ เด็กๆ นักเรียนค่ะเรามาดูกันที่ข้อแรกค่ะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของรากคะ อันที่หนึ่งค่ะ สร้างอาหารให้พืชถูกไหมคะ ไม่ใช่ถูกใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็ผิด ข้อที่2ดูดน้ำและธาตุอาหารค่ะ ถูกไหม ถูก ข้อที่3ค่ะ ยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดิน ถูกไหมคะ ถูก ต่อมาค่ะ4สะสมอาหารไว้ให้พืชต้นอ่อน ถูกไหมคะ ผิดแสดงว่าตอบข้อไหนคะ ข้อ1และ2หรือ1และ3หรือข้อควายค่ะ1และ4หรือว่างองูค่ะ2และ3อ้าวงองู มันเป็นสีขาวคุณครูขอโทษนะคะเดี๋ยวเขียนลงไปเลยงองูค่ะนะคะ ตอบข้อไหนคะ ก็ต้องตอบข้อที่2และ3ค่ะ เพราะรากนั้นทำหน้าที่ในการดูดน้ำและธาตุอาหารใช่ไหมคะ ขึ้นไปส่งไปให้ยังลำต้นนะคะ แล้วรากก็ยังทำหน้าที่ทำไมคะ ยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดินนั่นเองค่ะ ตอบข้ององูค่ะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย ถ้าใครตอบถูกเก่งมากแสดงว่านักเรียนจำที่คุณครูพูดให้ฟังบ่อยๆได้แล้วนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนขาเรามาดูกันต่อเลยนะคะ มาดูกันที่ข้อแรกได้เลยค่ะ เขาถามว่าพืชชนิดใดไม่ได้สะสมอาหารไว้ที่รากนะคะ เรามาดูอันแรกกันค่ะกอไก่เผือกค่ะ เผือกคือส่วนไหนคะที่สะสมอาหารไว้ก็คือส่วนที่เป็นลำต้นนั่นเองค่ะขอไข่มันเทศค่ะ ส่วนไหนคะที่สะสมอาหารส่วนรากนะคะ แครอทก็คือส่วนอะไรคะ ส่วนรากเหมือนกันค่ะ มันสำปะหลังคือส่วนรากเหมือนกันนะคะ มันเทศแครอทและมันสำปะหลังนะคะ สะสมอาหารไว้ที่บริเวณรากนั่นเองค่ะ แล้วอันไหนคะที่พืชชนิดใดไม่สะสมอาหารไว้ในที่รากก็ตอบข้อกอไก่ค่ะ เพราะว่าเผือกสะสมอาหารอยู่ที่บริเวณลำต้นนั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ หัวมันแก้วจัดเป็นโครงสร้างใดของพืชคะ หัวมันแก้วจัดเป็นโครงสร้างใดของพืช มาดูกันที่กอไก่ค่ะ รากที่สะสมอาหารค่ะ ขอไข่ผลที่สะสมอาหารค่ะ คอควายก้านใบที่สะสมอาหารค่ะ งองูลำต้นที่สะสมอาหารนะคะ นักเรียนขาหัวมันแก้วนะคะ ส่วนที่สะสมอาหารคือส่วนที่เป็นรากนั่นเองค่ะ แล้วเขาถามว่ามันแก้วจัดเป็นโครงสร้างใดของพืชหัวมันแก้วนั่นก็ต้องจัดเป็นโครงสร้าง รากที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารนั่นเองค่ะหัวมันแก้วจัดเป็นโครงสร้างนะคะคือรากที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารนะคะผลก็ไม่ใช่ค่ะก้านใบที่สะสมอาหารก็ไม่ใช่ลำต้นที่สะสมอาหารก็ไม่ใช่ค่ะ3ข้อนี้นะคะผิดค่ะข้อที่ถูกคือกอไก่ค่ะรากที่ทำหน้าที่สะสมอาหารนะคะเป็นโครงสร้างของหัวมันแก้วนั่นเองค่ะต่อมาข้อใดเป็นหน้าที่หลักของลำต้นนักเรียนดูดีๆนะคะเขาถามว่าข้อใดเป็นหน้าที่หลักของลำต้นนะคะกอไก่สะสมอาหารใช่ไหมไม่ใช่ถูกไหมคะต่อมาดูดน้ำและแร่ธาตุอาหารใช่ไหมคะ ไม่ใช่ต่อมาลำเลียงน้ำและแร่ธาตุถูกไหมคะถูกแต่อย่าเพิ่งค่ะไปดูงองูก่อนค่ะขยายพันธุ์และเพิ่มจำนวนของพืชถูกไหมคะไม่ใช่นะคะก็ต้องตอบข้อคอควายนะคะหน้าที่หลักของลำต้นคือลำเลียงน้ำและธาตุอาหารนั่นเองค่ะ นักเรียนค่ะมีใครตอบถูกทั้งหมด3ข้อไหมคะหากใครตอบถูกนะคะแสดงว่านักเรียนจำได้นะคะกับที่คุณครูสอนนะคะส่วนใครที่ตอบถูกบ้างไม่ถูกบ้างไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยังมีข้อต่อไปให้นักเรียนได้ตอบกันอีกค่ะไปดูในสไลด์ต่อไปเลยจ้า นักเรียนค่ะเรามาดูกันค่ะในข้อต่อไปกันเลยนะคะรากของพืชค่ะนักเรียนฟังคุณครูนะคะรากของพืชมักอยู่ใกล้กับโคนลำต้นมีขนาดไล่เลี่ยกันเป็นกระจุกค่ะพบได้ในใบเลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะข้อความนี้นักเรียนคิดว่าสอดคล้องกับข้อใดคะรากของพืชมักอยู่ใกล้กับโคนลำต้นมีขนาดไล่เลี่ยกันเป็นกระจุกค่ะพบได้ในใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะนักเรียนคิดว่าเป็นรากอะไรคะมีรากแก้วรากฝอยรากแขนงและขนรากค่ะนักเรียนคะรากแก้วนะคะจะเป็นรากใหญ่ๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำไมคะจะมี ขนรากนะคะออกมาแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นรากฝอยค่ะก็จะออกมาเป็นไงคะเป็นรากออกมาแล้วก็จะเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้ค่ะนะคะนักเรียนค่ะถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะคุณครูวาดไม่สวยนักเรียนเปิดไปดูหน้าที่26ได้ค่ะเห็นไหมคะมีรากฝอยแบบนี้ค่ะแล้วก็รากแก้วแบบนี้ค่ะนักเรียนค่ะแล้วนักเรียนคิดว่าตอบข้ออะไรคะมีขนาดไล่เลี่ยกันและเป็นกระจุกก็ต้องตอบรากฝอยนั่นเองค่ะนะคะข้อนี้ก็ตอบขอไข่ค่ะต่อมาข้อต่อไปค่ะ ข้อใดนะคะไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของลำต้นพืชค่ะนะคะลำต้นไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของลำต้นพืชนะคะมีข้อป้องค่ะลำต้นมีข้อป้องถูกไหมคะถูกค่ะส่วนประกอบของลำต้นข้อป้องและก็ตานะคะต่อมาขอไข่ค่ะมีใบและ ดอกแตกออกจากลำต้นถูกไหมคะก็ถูกอีกเช่นกันค่ะนะคะต่อมามีกิ่งก้านและตาออกจากผิวนอกของลำต้นถูกไหมคะก็ถูกอีกค่ะมาเหลือข้อสุดท้ายเรามาดูกันค่ะเจริญเติบโตลงสู่ดินค่ะตามแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะไม่ใช่ถูกไหมคะข้อนี้ผิดค่ะเพราะว่าลำต้นนะคะจะเจริญเติบโตต่อจากรากขึ้นไปอยู่บนดินนะคะจะมีแค่บางชนิดเท่านั้นค่ะที่รากที่ลำต้นทำหน้าที่ในการสะสมอาหารนะคะแต่ก็จะอยู่บนดินและมีอยู่ใต้ดินนะคะแต่เขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของลำต้นนะคะก็ต้องตอบข้ององูเลยค่ะเพราะว่าข้อป้องและตาก็ถูกต้องเป็นลักษณะทั่วไปของลำต้นมีใบและดอกแตกออกจากลำต้นก็ถูกต้องนะคะต่อมามีกิ่งก้านและตาแตกออกจากผิวของลำต้นก็ถูกต้องค่ะข้อนี้ตอบงองูได้เลยค่ะเจริญนะคะลงสู่ดินตามแรงโน้มถ่วงของโลกผิดค่ะต่อมามาดูกันนะคะนักเรียนขาว่า ดอกไม้ดึงดูดให้แมลง นะคะมาช่วยถ่ายละอองเรณูโดยวิธีใดบ้างมีต่อมน้ำหวานค่ะ มีสีเฉพาะค่ะแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะนักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนดีคะข้อกอไก่ค่ะ1และ2มีต่อมน้ำหวานและมีสีเฉพาะใช่ไหมหรือขอไข่ค่ะ1และ3ค่ะคือมีต่อมน้ำหวานค่ะและก็มีกลิ่นใช่ไหมคะหรือคอควายค่ะ2และ3มีสีเฉพาะค่ะและมีกลิ่นหรือว่างองูคะมีทั้ง3อันเลยค่ะมีต่อมน้ำหวานค่ะมีสีเฉพาะค่ะแล้วก็มีกลิ่นค่ะใครตอบข้อไหนเอ่ยข้อนี้นะคะคุณครูขอเฉลยคือข้ององูนั่นเองค่ะนะคะดอกไม้นะคะมีสิ่งที่ดึงดูดให้แมลงช่วยมาถ่ายละอองเรณูให้นะคะเขาจะมีต่อมน้ำหวานค่ะนักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าที่เกสรของดอกไม้ค่ะจะมีรสชาติหวานใครเคยได้ไป กินดอกเข็มมั่งคะดึงดอกเข็มมาดู เห็นไหมคะเขามีต่อมน้ำหวานค่ะพอมีต่อมน้ำหวานผึ้งและแมลงค่ะต่างๆนะคะก็จะมาดอมค่ะดูดเอาน้ำหวานเนี่ยไปค่ะแล้วก็จะไหมคะก็จะมีละอองเรณูติดไปเพื่อให้เขาไปผสมเกสรต่อไปนะคะมีสีเฉพาะก็ใช่ค่ะมีกลิ่นหอมก็ใช่ค่ะข้อนี้ตอบงองูได้เลยค่ะนะคะมีต่อมน้ำหวานมีสีเฉพาะและมีกลิ่นค่ะวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ได้บอกนะคะสอนนักเรียนไปนะคะหรือทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับนักเรียนนะคะในคลิปนี้นักเรียนค่ะในคลิปนี้นะคะนักเรียนคนไหนที่ฟังไม่ทันนะคะหรือคุณครูพูดอะไรไปต้องขอโทษนะคะนักเรียนก็กดย้อนกลับไปฟังได้นะคะนักเรียนฟังบ่อยๆนะคะเป็นการฝึกทบทวนค่ะคิดซะว่าคุณครูมาเล่านิทานให้นักเรียนฟังนักเรียนฟังคุณครูพูดค่ะนักเรียนจะได้จำได้นะคะในคลิปนี้ขอขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย